สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ ก็ขอมานำเสนออีกรอบนะครับคันนี้ปกติผมขายไปแล้วนะครับผม อ่าผมขายไปที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ตามสภาพนะครับผม พี่น้องท่านใดสนใจนะครับก็โทรมานะครับผม เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ พอดีผมขายไปร้อยเอ็ดนะฮะลูกค้าเอามาเปลี่ยน turn อ่าเป็นเกียร์ออโต้ตัวที่ผมขาย เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม พอดีเอาเขาซื้อไปให้ลูกน้องเก็บเงินรายวันนะครับพอดี ลูกน้อง เขาอยากได้แบบออโต้ที่แบบเข้าเกียร์ทีเดียวนะครับ ก็เลยเอามาเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่ใช่ว่ารถไม่ดีรถดีนะครับผมนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เนี่ยคือผมขายตามสภาพนะครับผมไม่ได้เก็บรายละเอียดให้นะครับ อย่างประเมศอ่าดูเดี๋ยวดูกันก่อนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับผม นะครับผมไม่ได้เก็บงานให้นะฮะเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างใช้ได้เลยนะครับแน่นแอร์เย็นนะครับ ราคามอเตอร์ไซค์นะครับผม เจ็ดหมื่นเก้าพัน พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับพอดีเอามาเปลี่ยน turn นะครับรถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม นะครับ ถ้าจะให้เก็บงานรายละเอียดให้ ก็ เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมจะเก็บสีตัวนั้นให้ด้วยแล้วก็จะเช็คให้ ด้วยนะครับผมแต่คันนี้ผมก็ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน นี่ถามว่าวิ่งทางไกลได้ไหมวิ่งได้นะครับผมวิ่งทางไกลได้เลยเชียงใหม่เชียงรายภาคใต้ได้เลย นะครับ ก็ เลยขายตามสภาพไปเลย เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับถ้าจะให้ผมเช็ครายละเอียดให้ก็ อ่า มีสิ่งที่ผมจะเช็คให้ก็นะฮะอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะครับก็มีแผ่นคลัตช์นะครับผมถ้าคนขับเป็นก็มันเวลาเวลามันออกตัวมันก็จะไม่สะดุดนะครับ แต่ถ้าคนออกตัวไม่เป็นก็เวลาออกตัวจะสะดุดสะดุดนิดนึงนิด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 นึงนะครับผม ก็แผ่นคลัตช์คือเจ้าของเดิมน่าจะใช้ของเทียมมานะครับผม แต่ถ้าคนเราเราปล่อยคลัตช์ไม่แรงนะครับหมายถึงว่าปล่อยคลัตช์นิดเดียวมันก็ไม่สะดุดนะครับผม ก็ขี่ได้สบายนะ แต่ถ้าจะให้ผมเช็คให้ก็ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับผมแต่สภาพนี้ไปเลยก็คือ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ สภาพนี้ไปเลย เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผม อ่าพี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับ ครับรวมรวมเช็คให้ก็ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับผมรวมเช็คให้นะฮะก็ นี่นะครับ สีประมาณนี้นะครับผม <coughs> แล้วก็ มีตรงนี้นะครับ ต้องเช็คให้เก็บสีให้นะครับผม อ่ะ ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปส่งรถวันนี้ ไปหนองคายนะครับ คันนี้ ลูกค้ามาเปลี่ยน turn นะครับผมท่านใดที่อยากได้ราคาเบาๆ คือคันนี้ไปขี่สภาพนี้เจ็ดหมื่นเก้าพันเลยนะครับผม นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับผม รถขับดีนะครับผมเมื่อวานเมื่อคืนนี้โอ้โหช่างเนี่ยบอกว่าสุดยอดมากไหลยาวเลยคันนี้นะครับขี่ดี แต่ก็ถ้าอยากให้แบบขับแบบเหมือนรถราคาหรูๆก็แปดหมื่นเก้าพันนะครับผมเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับผมเดี๋ยวผมเช็คให้ อ่า จะซื้อคลัตช์มาเปลี่ยนให้ใหม่เลยเอาคลัตช์แท้เลยนะครับ ตัวนี้มันเป็นคลัตช์น้ำมันนะครับผมเวลาขับขี่มันขับสบายๆนะครับผม มันจะไม่สะดุด แต่ถ้าแต่เราต้องใช้คลัตช์แท้นะครับถ้าคลัตช์เทียมมันเวลามันใส่มันหมดเร็วมันจะสะดุดนะครับ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับผมก็ทักมานะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับผม เจ็ดหมื่นเก้าพัน ตามสภาพนะครับย้ำตามสภาพก่อน ถ้าให้เช็คให้ก็คือ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมนะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศครับผมเป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ดูโอนะครับเดินหน้าเจ็ดเกียร์ อ่าพูดผิดนะครับประทานโทษขออภัยนะครับ อ่าเกียร์วิ่งหกเกียร์นะครับผม คันนี้เกียร์วิ่งหกเกียร์นะครับ เกียร์ที่เจ็ดคือเกียร์ถอยนะครับเขาเรียกเกียร์ speed นะครับผม เครื่องยนต์ดูโอรุ่นเจ็ด speed นะครับรถปีห้าสี่นะครับ มีเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ